กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่21พฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่21พฤศจิกายนครับเลข3ตัวบนออก576 576เลข2ตัวบนออก76 76เลข2ตัวล่างออก75 75ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่21พฤศจิกายนครับเลข3ตัวบนออก576 576เลข2ตัวบนออก76 76เลข2ตัวล่างออก75 75ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่21พฤศจิกายนครับเลข3ตัวบนออก576 576เลข2ตัวบนออก76 76เลข2ตัวล่างออก75 75ฟังอีกครั้งนะครับ